อีกครั้งในครั้งนี้นะคะกล่าวถึงวัตถุประสงค์ค่ะในการจัด
นี้ศึก Extra Fight ของเราเป็นศึกครั้งแรกนะครับหลังจากโควิดเป็นท่านต่อไปครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็ต้องขอเรียนเชิญค่ะก็คือเรียนเชิญท่านเกษมสารค่ะศรีพลทองกล่าว
ครับกราบเรียนสื่อมวลชน
ช่อง 18 นะครับและ ที่ชกในรายการทีวีอย่างเช่นช่อง 7 ช่อง 3
ให้กับโรงพยาบาลในเขตจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะนี่คือวัตถุประสงค์หลักๆใหญ่ๆนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเสี่ยเทพนะครับนั่นคือคุณอิทธิพลชัย ครับของกระทรวง กีฬาและการท่องเที่ยวนะครับอันนี้รับประกันได้ว่ามวยดังๆนะครับจากช่อง 18 KKN ช่อง 18 นะครับทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกบอกเสียงร่วมเป็นสื่อให้กับพวกเราในวันนี้ครับครับก็ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็มาที่โรงเรียนโพวงวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีนายกวิชิต
พาเชื่อครับพาเชื่อ
ขนาด
นะครับแล้วก็หลายๆช่องนะครับและไทยรัฐด้วยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมให้ดังๆครับ ศึกแอคตร้าไฟมหากุศลช่อง 18 และบรรยากาศครับแล้วก็รายการนี้นะครับรายการนี้ เสี่ยเทพนะครับเสี่ยเทพ คุ้มพยัคฆ์เทพครับไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังสำหรับพี่น้องชาวอำเภอ
จะได้รู้จักกันต่อไป วัตถุประสงค์ในการจัดงานการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เราจะหารายได้ส่วนหนึ่งหรือ4ส่วนแบ่งให้กับ ทาง สภาอุตสาหกรรมจังหวัดศรีสะเกษ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน โรงเรียนโพวงวิทยานะครับพร้อมด้วย แพทย์ของเรื่องของตำบลเรื่องของเครื่องมือแพทย์
เป็นยังไงครับ ครับคือการจัดมวยครั้งนี้เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะส่งเสริมศิลปะมวยไทยซึ่งมันเงียบเหงาไปในช่วงโควิดนะครับแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษเราด้วยนะครับแล้วก็จังหวัดศรีสะเกษเป็น กีฬาหนึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษที่ส่งเสริมนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ก็คือเพื่อว่าจะหาเงินหารายได้นี่ไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับให้กับโรงพยาบาลจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะโรงพยาบาลชุมชนที่ขาดแคลนเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์นะครับ และก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ยากจนนักเรียนที่ด้อยโอกาสนะครับเสื้อผ้าชุดกีฬาเพื่อเป็นกีฬาต้านยาเสพติดนะครับและอีกเรื่องก็คือเรื่องของการ ให้ เรื่องของผู้ด้อยโอกาสในอำเภอขุนหาญต้องการสร้างที่พักสร้างที่อยู่อาศัยซ่อมแซมบ้านให้เขาน่าอยู่นะครับ ที่สำคัญก็คือเรื่องของเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษเราด้วยนะครับและเป็นการส่งเสริมเป็นแรงเป็นการจุดประกายให้กับกีฬามวยไทยนะครับของคนจังหวัดศรีสะเกษครับของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษของเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษให้มาสนใจเรื่องมวยเพื่อห่างไกลกับยาเสพติดครับนะครับ